สวัสดีค่ะ ดิฉัน Thitaree จันทวัฒน์ จี อี จี Leader พิษณุโลกประเทศไทยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันจะมาแชร์การประยุกต์ใช้การเพิ่มการโต้ตอบในห้องเรียนกับ Google Slide และ Pear Deck ค่ะ ค่ะ กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบ Active Learning นะคะ จะมีหัวใจก็คือการโต้ตอบของเด็กทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ซึ่ง Google Slide กับ Pear Deck น่ะตอบโจทย์นี้ได้จริงๆค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เปิด Google Slide และมองหา Add-on นะคะ เมื่อเห็นแล้วนะคะ กดเลยนะคะ หนึ่งครั้งจะเห็นว่าในหัวข้อที่เรา add ตรงที่เป็น Pear Deck ไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เลือกนะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อให้เลือกตรงเพิ่ม Pear Deck ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อกดจะปรากฏแถบข้างขวานะ ซึ่งจะเป็นเทมเพลตให้เลือก แล้วก็มีรูปแบบคำถามเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พอเรากดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปแบบคำถาม สมมุติว่าเรากดไปที่รูปแบบคำถามใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามีกิจกรรมให้เราเลือกเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่สิ่งที่เราเห็นที่หน้าจอตรงนี้ค่ะ จะให้เลือกว่าจะให้การแสดงผลไปอยู่ที่อุปกรณ์หน้าจอของเด็กหรือบนโปรเจคเตอร์ค่ะ พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สมมติว่าเราจะเลือกคำถามนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการมีคำถามชนิดต่างๆ ทั้งเขียน ทั้งวาดรูป ทั้งแบบเป็น choice นะคะ หรือก็เป็นคำถามที่แบบมีตัวเลือกให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เราสามารถเลือกจากเทมเพลตที่แนะนำแล้วเปลี่ยนคำถามก็ได้นะคะ ลองดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับคำถามนี้เป็นการคำถามก่อนเรียน ถามถึงความรู้สึกว่าวันนี้ที่มาเรียนคุณรู้สึกอย่างไรคะ แล้วเรามี choice ให้ค่ะ หลังจากที่กดเรียบร้อยนะคะ Pear Deck ก็จะไปเชื่อมต่อกับตัว Google Slide หลังจากนั้นจะมีหน้าจอขึ้นให้เราโชว์ให้เด็กดูนะคะ เมื่อเราตั้งคำถามแล้ว เรากดอัปเดตเรียบร้อยนะคะ เด็กๆเข้ามา เขาก็จะร่วมกิจกรรมโดยผ่านมือถือนะคะ ตอนนี้ค่ะเด็กๆก็จะพิมพ์ นะที่ที่เว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองว่า joy p d dot com แล้วใส่รหัสที่เขาเห็นจากคำถามนี้ค่ะ พอเด็กๆเข้ามานะคะ จากภาพที่เห็นจะมีตัวเลขสองละ มีเด็กเข้ามาสองคนละ ถ้าเราจะเริ่มกิจกรรมก็สามารถเริ่มได้เลย ตามจำนวนของห้องที่เรามีนะว่ามีเด็กทั้งหมดกี่คน หน้าจอเด็กๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีคำถาม มี choice แล้วเด็กๆก็เลือกค่ะ ค่ะ สำหรับรูปแบบคำถามอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคำถามที่แบบใช้ให้เด็กเติม หน้าจอตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นหน้าจอของคุณครูนะคะ แล้วคุณครูสามารถที่จะดูตรงส่วนที่ present อยู่ คือภาพที่เห็นอยู่นะคะ เป็นคำถาม หรือจะให้ดูตัวคำตอบของเด็กๆก็ได้ค่ะ ว่าเด็กพิมพ์ตอบมายังไง ในส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างรูปแบบคำถามที่แบบให้นักเรียนพิมพ์ตอบนะคะ นี่เลยค่ะ ภาพที่เห็นคือเด็กก็พิมพ์มาตามนี้เลยนะคะ เป็น real time เลยนะ ถ้าเด็ก พิมพ์ตอบมากี่คนก็จะรันๆขึ้นมาให้เราเห็นเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การเพิ่มการโต้ตอบในห้องเรียนกับ Google Slide และ Pear Deck ค่ะ กิจกรรมในห้องจะมีความหลากหลายมากขึ้น และทำให้เด็กๆมีการตอบโต้อย่างสนุกสนาน ลองนำไปประยุกต์ใช้นะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ